ทำไมเวลาเรานั่งสมาธิไปแล้วนะจิตไปปรามาสพระ อยู่เรื่อยเป็นประจำเลยทั้งๆที่ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนี้เลย เหมือนเราทำความดีเนี่ยถ้าเราเคยทำมาดีความดีในอดีตเนี่ยพอความดีมาสนองเนี่ย ตอนแรกก็ถ้าเราทำความดีมันความความดีมันยังไม่ทันจะสนองเลยทีเดียวบางครั้งเนี่ยมันยังไม่ถึงที่ นะเหมือนเราเจริญสติปัฏฐานพอเราทำความดีมาแล้วมันยังไม่สนองเราเจริญสติปัฏฐานสี่ ปุ๊บความดีมันมาโผล่ขึ้นมาเลย เราห้ามมันไม่ได้หรอกที่มันจะมาสนอง ความชั่วก็เหมือนกันถ้าเราทำความชั่วมาในอดีตพอเรามาเจริญกรรมฐานหรือปฏิบัติ วิปัสสนาหรือเจริญสติปัฏฐานขึ้นมาแล้วปรากฏว่า ไอ้ความชั่วมันสนอง ถึงปัจจุบันนี้เราจะเจริญสติปัฏฐานแล้วจะห้ามความชั่วไม่ให้มาสนองก็ไม่ได้ทั้งๆที่ตัวเองก็บ่นว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลยมีแต่ ความล้มเหลวความเสียหาย มีแต่บาปมาสนองก็เพราะว่าอดีตมันเคยทำมามันเป็นสัญญาที่จำได้หมายรู้อยู่ในจิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำความดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่ๆและคราวนี้มาเรามาพูดถึงเรื่องว่าทำไมเมื่อเราเจริญกรรมฐานแล้วเนี่ย คิดปรามาสพระอยู่เรื่อยเลยไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรืออะไรองค์โน้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้การที่เราคิดปรามาสขึ้นมาในระหว่างที่เราเจริญกรรมฐานนี่ก็คือ เราจะดูลมหายใจปุ๊บให้มันอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ พอมันละเอียดเข้าไปเข้าไปสู่เนี่ย สติอยู่กับลมเนี่ยจิตก็อยู่กับลม พอเริ่มเริ่มสติเริ่มมากเข้ามากเข้าสมาธิความตั้งมั่นก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นมันก็จะเข้าไปสู่ ถ้ารู้จักปล่อยวางกลมกล่อมไปในจากลมหยาบไปสู่ลมละเอียดเข้าไปมันก็จะไปเห็นเลยสัญญาของตัวเองที่เคยทำไว้ นะเพราะจิตเนี่ยใจเนี่ย ใจนะไม่ใช่จิตใจนี่ประกอบด้วยเวทนาความสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้ไม่รู้ สังขารการปรุงแต่งคิดนึกวิญญาณการรับรู้ การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมารวมมาแล้วเนี่ย มันเรียกว่าใจ พอเราเอาสติไปอยู่กับลมหายใจที่ละเอียดเนี่ยจิตมันก็เริ่มละเอียดขึ้นใจก็ละเอียดขึ้นตามลำดับ พอมันละเอียดเข้าไปมันก็ไปคุยเคลียร์มันก็ไประลึกถึงเรื่องอดีตขึ้นมาแล้วก็นี่เป็นสัญญาอาจจะเคยเราเคยอาจจะไปปรามาสพระ อะไรมันก็เคยเคยสร้างกรรมไม่ดีขึ้นมามันก็โผล่ขึ้นมา แต่นี้ถ้าเราสำลังมีสมาธิที่มากเอาสติให้ถี่ขึ้นมันอาจจะไปข่มทับได้แต่ว่ามันไม่ได้ลบล้างหรอกมันเพียงแค่ข่มทับไว้ไม่ให้มันเกิดมา ก็เรียกก็บอกว่าอย่างสมมติว่าพึงตัดความโกรธด้วยความข่มใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งพึงตัดความโกรธด้วยปัญญาเห็นไหม เราเราไม่ให้สร้างกรรมใหม่เราโกรธเราไม่ให้สร้างกรรมใหม่เราข่มใจไว้มันข่มไม่ข่มใจไว้มันยังไม่ขาดแต่เราจะต้องใช้ปัญญาให้เห็นความเกิดดับ ของรูปนาม เราจะต้องตัดไอ้ตรงนี้ให้ได้ ใช้สติสัมปชัญญะตัด ใช้สติของเราข่มแล้วก็สติสัมปชัญญะเนี่ยตัด ที่คมชัดต่อเนื่องเนี่ยตัด จนปล่อยวางได้ แล้วลบสัญญาล้างสัญญาออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราภาวนาแล้วคิดประวาสพระอยู่เฉยๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นเพราะอาจจะสัญญาในอดีต ที่เราเคยไปดูไปเห็นในการกระทำไม่ดีของพระสงฆ์ ที่โน่นที่นี่วัดโน้นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปดูซะต่อไป สำรวมตา สำรวมหูอย่าไปฟังนะเขาพูดไม่ดีเขาปรามาส ฮะแล้วเราก็ไปเห็นด้วยอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ต้องไปฟังมันทำให้เกิดจิตใจของเราคุณเศร้าหมองขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามาปฏิบัติปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราข่มได้ก็ข่มภาวนาให้ถี่ขึ้นถ้าเราข่มไม่ไหวนี่เราก็ต้องมีสัมปชัญญะด้วยก็คือเจริญวิปัสสนาช่วยให้เห็นความเกิดดับของรูปนาม คุยขึ้นคุยมันขึ้นมามันอยากขึ้นขึ้นมาเราประหารเลย ทำสติสมาธิให้คู่ควรกับมันคมชัดเท่ากันมันถึงจะประหารมันได้ ถ้าสติของเรายังไม่ดียังอ่อนอยู่มันก็ขึ้นของมันอยู่งั้นน่ะสัมปชัญญะไม่มีด้วยก็เอามันไม่ออกเอามันไม่ลง ต้องสติสัมปชัญญะคู่ควรก็คือเป็นศีลด้วยสม่ำเสมอได้อารมณ์ด้วยอย่างเงี้ยมันถึงจะประหารได้ชับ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 เลย วิธีการแก้ เราห้ามไม่ได้ละแต่เราจะทำต่อ แล้วเราก็ประหารมันในขณะที่มันคุยเขี่ยขึ้นมาเนี่ย